สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่อง อบ้านแรงนะครับ คลิปนี้แอดก็จะได้นำ เด่นสิบหน่วยบน ชนสองสูตรชุดที่หนึ่ง มาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ สองสูตรนี้เดิน ยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สูตรแรกก็ เข้ามาตั้งแต่งวด สี่ศูนย์ห้า สูตรที่สองเข้ามา เริ่มเข้าก็งวด สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ สองสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเมื่อจับชนแล้วก็ เข้าไปที่หลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาชน ศูนย์ สี่ หก แปด นะครับ ผลเลขกองสลากที่ออกมาก็ สอง ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ก็เข้ามานะครับ แปดตัวนี้แอดก็ตัดให้นะครับ ติดดับนะครับ ก่อนจะไปดูแม่สูตรและก็แนวทางก็ฝากคำเตือนนะครับ เอฟ ซี คำเตือนสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดไม่มีสูตรไหนที่จะเดินดีตลอดคำนวณตามสถิติย้อนหลัง ที่ผ่านมาเท่านั้นเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนจะตัดสินใจที่จะนำไปลงทุนนะครับ เราไปดูแม่สูตรและก็แนวทางกันนะครับในงวดต่อไปนะครับ แอดจะให้สูตรไปก่อนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านที่จดสูตรไปก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่างวดนี้เด่นตัวไหนนะครับ แต่ย้ำว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยบนชน สองสูตรชุดที่หนึ่ง ให้เน้นไปที่หลักสิบนะครับ รอง หลักหน่วยนะครับเน้นสุดๆที่หลักสิบนะครับสูตรนี้ แต่ก็บางงวดก็จะเข้ามาในหลักหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกันไว้ที่หลักหน่วยด้วยนะครับเน้นหนักที่หลักสิบนะครับ สูตรที่หนึ่งแสนบวกหน่วยคอสอง เท่ากับ x บวกสอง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  สูตรนี้เดินมาตั้งแต่สี่ศูนย์ห้านะครับ เอฟ ซี สูตรที่สอง หมื่นบวกหน่วยบนบวกสิบคอหนึ่งเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสอง บวกหนึ่งนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรห้าตัวนะครับเดินดีนะครับ ถ้าทำเป็นสูตรมาตรฐานหกตัวก็จะได้ สถิติมากกว่านี้นะครับ แต่สูตรที่สองเป็นสูตรหกตัวนะครับเมื่อจับชนกันแล้วก็ได้คู่ ได้ตัวเด่นนะครับ เมื่อจับชนกันแล้วสองสูตรนี้ก็จะได้ ตัวเด่น ตั้งแต่งวดศูนย์เก้าสามนะครับสถิตินะครับ จะเข้าหลักสิบตลอดมาห้างวดแล้วก็หลุดไปเป็นหลักหน่วยนะครับ บางงวดก็เข้ามาทั้งสองตัวนะครับตัวชน เข้าหลักหน่วยแล้วก็มาหลักสิบสองงวดนะครับ แล้วก็หลุดไปเข้าหลักหน่วยนะครับเมื่อชนกันแล้วนะครับ เมื่อเข้าหลักหน่วยแล้ว ก็จะมาเข้าที่หลักสิบต่อเนื่องนะครับ ห้างวดนะครับ เอฟ ซี มาเข้าหลักสิบต่อเนื่องห้างวดนะครับสถิติตามนี้นะครับ แล้วก็หลุดไปเข้าที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็กลับมาเข้าหลักสิบ อีกห้างวดนะครับ รวมงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับ หลังจากหลุดไปเข้าหลักหน่วยแล้วก็กลับมาเข้า หลักสิบอีกห้างวดนะครับ งวดนี้ จะอยู่ที่หลักสิบหรือหลักหน่วยเรามาติดตามกันครับ เอฟ ซี งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองสูตรเมื่อจับชนกันแล้วสองสูตรก็จะชนที่เจ็ดและก็เก้านะครับ เอสจะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้นะครับ เจ็ด มาได้ทั้งสิบและก็หน่วยนะครับงวดนี้นะครับถ้ามานะครับ หรือไม่ก็หลุดไปเลยนะครับ เก้า มาได้ทั้งสิบและก็หน่วยนะครับ หรือไม่ก็หลุดไปเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดนี้นะครับ ถ้าเจ็ดมา ให้หนักไปที่หลักหน่วยนะครับ เอฟ ซี ให้เน้นไปที่หลักหน่วย รองที่หลักหลักสิบนะครับ เก้าถ้าเก้ามา ให้หนักไปที่หลักสิบให้รองไปที่หลักหน่วยนะครับ แอดก็วิเคราะห์ให้ ตามนี้นะครับตามตัวเลขที่ สูตรชนกันได้ออกมาแล้วแอดก็วิเคราะห์ให้ ที่ ชุดดับนะครับเอาชุดดับมาตัดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ตาม ตัวดับนะครับ ถ้าดับเอาอยู่นะครับ เจ็ดตัวนี้จะมาในหลักหน่วยนะครับ เอฟ ซี ถ้าดับสิบหน่วยเอาอยู่นะครับ ถ้าดับสิบหน่วยเอาอยู่เก้าตัวนี้จะมาในหลักสิบนะครับ แต่ก็ให้ เน้นหน่วย เน้นสิบนะครับ แล้วก็กันกันไว้ที่สิบ และก็หน่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบแนวทางการวิเคราะห์ของแอดก็ นำไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ